ลึกของลำตัวครับ
ที่จะไป
อืม
บรรจุ
ชนะตรงนี้ได้
ช่วงสะโพกท้ายลึกบรรจุเนื้อได้
นะครับ
ครับผม
มากครับ
ลำดับสามนะครับเป็นวัวที่
คือหลักๆวัวเนี่ยถ้ามีเนื้อเยอะราคาจะดีถูกต้องไหม
โครงสร้างดีนะครับเม็ดสีดีมาก
ใช่ครับเพราะ สุดท้ายเขาต้องกินเนื้ออยู่แล้วเหมือนกันนะครับ
นะครับ
อ๋อเออพี่พูดดีนะสุดท้ายเขาก็ต้องกินเนื้อเหมือนกัน
เส้นหลังนะครับ
ใช่
อืม
ลำตัวมีแปดหัวเลยเลย
อ่ามาแล้วครับผู้ชมครับอันนี้คือ
นี่หัวนมไหม
เอช เค เอ็ม อาร์ อเมริกา
ใช่ครับ
อืม
ก็คือตัวนี้ชื่อ Mister America ครับ
Mister America สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆภาคของประเทศไทยนะครับ อี พี นี้ไปเยี่ยมชมพรชัยฟาร์มนะครับวัวอเมริกันบรามันเลือดร้อยนะครับนำเข้าจาก ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับชื่อ Mister America แล้วก็มีวัว แบงกัสนะครับเลือดร้อยพ่อพันธุ์ดีๆนะครับราคาเกษตรกรนะครับ วัว อเมริกันบรามันนะครับน้ำเชื้อหลอดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเจ้าของวัวมีแนวคิดดีมากนะครับว่าอยากให้ พี่น้องเกษตรกรได้พัฒนาสายพันธุ์นะครับก็เลยขายน้ำเชื้อราคานี้นะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมทำความรู้จักกับวัวพ่อพันธุ์นะครับว่ามีลักษณะโครงสร้างอันนี้คือ
แบงกัส
แบงกัส
อันนี้บาร์มัน
ดื่มไม่ได้กาแฟให้ท่านดื่มอะไรก็
บรามันอันนี้ชื่ออะไรครับ
แบ็คเพร์ลครับ
เย็นไม่ได้แล้ว
แบล็คโคนะครับเป็นสายพันธุ์ไหนครับพี่ตัวนี้
เอ่อสายพันธุ์แบงกัสครับชื่อแบ็คเพร์ลพีสี่เก้าหก
สักครู่นะเดี๋ยวเลขที่ออกนะ
เป็นวัวนำเข้า
เอ่อเป็นวัวที่ฟาร์มเรา
จากเลขเดินดูที่ด้าน
breed ขึ้นมาเองครับ
พัฒนาขึ้นมาเอง
หลังดูบั้นท้าย
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้วัวลักษณะนี้
นะครับตกไหลหน้านะ
เออเรามีแม่พันธุ์แท้อยู่แล้วเราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ปากเป็น
อื
ฟาร์ม
ปากนกแก้วไหม
ม
ทำ
ลักษณะบรามันหนังหนาขาใหญ่ปากเป็นปากนก
ที่ฟาร์มทำแบงกัสมาเป็นสิบปีแล้วครับ
อ๋อเป็นศูนย์แองกัสเลย
แก้วกระบาลเป็นไงกระโหลกเป็น
แบงกัสครับ
แบงกัสเลยเป็น
ยังไง
ผมเป็น
ศูนย์แบ
สีเป็น
หมอประจำ
งกัสเลย
ยังไงถ้าดูหมดนะ
ฟาร์ม
อ๋อครับผม
หนังหนาขาใหญ่หนาย่น
ลักษณะของพ่อพันธุ์ที่ดีดูยังไงบ้างครับ
ลักษณะตามตำรา
เอ่อ
นะวันนี้ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมมีทั้งสีแดง
โครง โครงสร้างดีแค่ขาใหญ่เนื้อเยอะ
นะมีทั้งสีเทาสีเกร
ลำตัวยาวครับ
ครับผม
สีขาวเนื่องจากว่าเป็นแบบคละสี
โครงสร้างดีนะครับ แข้งขาใหญ่
นะเราจะแยกไว้ว่าเป็นลูกผสม
เนื้อเยอะ
ครับ
ตัวนี้ก็คือเข้าตำราเลย
ครับแล้วก็ชีสไม่ยาวจนเกินไป
อเมริกันบาร์มัน
ชีสคือตัวไหนครับ
เอ่อตรงนี้ครับ
พี่น้องอาจจะว่าเอ๊ะเรา
ลึงเขาอะครับลึงเขา
เราจะได้ไหมวัวอย่างนี้ได้
อ๋อลึงเขาไม่ยาว
ครับไข่ก็เท่า
ครับขึ้นโดยความสามารถของท่าน
อืม
สะโพกและเนื้อเยอะมากครับ
นะท่าน ก็หาแม่พันธุ์ในครอบครัวใหญ่
มีแต่เนื้อเนาะเหมือน
ใช่
ดูตามลักษณะ
เหมือนคนอ้วนเนาะ
ใช่ครับใช่
ดูเอา
อืม
ผมเชื่อว่า
อันนี้คือ
บรามัน
โลก
บรามันอ่ะพี่มาขอดูตัวนี้ก่อนถ้างั้น
ไอที
ครับไม่เอา
นะหรือในโทรศัพท์นะ
ข้อดีของวัวตัวนี้
เดี๋ยว
มีอะไรบ้างครับพี่
ก็จะได้รู้ท่านจะได้เห็นว่า
เดี๋ยวมันออกมาเยอะ
ไปหนึ่งนะผู้ชมครับรู้สึกว่ามันจะตื่นเต้นกับผมหรือเปล่า
ลักษณะ แม่พันธุ์นั้นเป็นยังไงแล้วค่อยผสมเทียมเลือดร้อย มีแปดหัวเลยเลย
อ่ามาแล้วครับผู้ชมครับอันนี้คือ
นี่หัวนมไหม
เอช เค เอ็ม อาร์ อเมริกา
ใช่ครับ
อืม
ก็คือตัวนี้ชื่อ Mister America ครับ
Mister America เคยเห็นแต่ในปก
ตัวนี้นำเข้าจาก
วันนี้ไป
ออกแล้ว
อเมริกาครับอายุห้าปี
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ข้อดีของมันมีอะไรบ้างพี่ชี้ดูหน่อยเป็น่จุดๆเลย
เอ อ สะโพกเขากว้างมากครับ
สะโพกใหญ่
เนื้อสะโพก ลำตัวที่ลึก
ลำตัวที่ลึก
หลังตรงครับหลังเส้นหลังเขาจะแข็งมากแล้วกระโหนกเขาจะ
เชิญครับอาจารย์ อันนี้
ตั้งตรงไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ
กระโหนกคือตรงนี้นะมันจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวา
ใช่ครับผม
มันจะตั้งตรง
ครับแล้วเขาเป็นวัวที่ไข่ดำ
ตัวแรกนะครับ เขาเป็นวัวที่
วัวไข่ดำนี้มีข้อดียังไงบ้างครับ
ยังขาด
เออ
หรือเป็นตำรา
เขาเขาบอกว่าจะให้ลูกที่
ขาดการแสดงออกของกล้ามเนื้อนะครับ
สี จะนิ่งสีจะเข้มครับ
ขาดการ
อ๋อ คือสีจะนิ่งจะเข้ม
กินอาหาร
แล้วไหล่หน้าเขากว้างมากครับแล้วมันจะ smooth ไปกับเนี้ย
เขาเป็นวัวที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับ
ไม่ไม่
อืม
โครงสร้างใหญ่มีความยาวที่ดี
ไม่ออกมาจนเกินไปแบบมันจะ smooth ไปกับ
และความลึก
มันดูสมส่วนเนาะ
ลำตัว
เม็ดสีเนี่ยดีมาก
ใช่ครับแล้วไหล่หน้าเขาจะกว้าง
อ๋อ
นะครับ
ช่วงหัวไหล่เนี่ยครับ
ครับผม หล่อเลยนะพี่เนาะ
ครับ
วัวที่โครงใหญ่
เป็นลูกของสโมกกิ้งกันครับ
ถ้า
ครับผม
ถ้าเราเลี้ยงมาไม่พอเนี่ย
ตัวนี้
แข้งครับผม เอาพี่ต่อเลย
ตัวนี้ใบเพชรเขาสิบสองรีนาว
ตอนนี้เขาไม่เต็มเนี่ย
คือมีเครื่องหมาย
ครับผม
หลังเขาจะดู
บวกอยู่ที่หน้าชื่อพ่อแม่
แอนลงนะ
อ๋อ
พ่อแม่พันธุ์
ท้ายเขาจะดูไม่เต็ม
ครับแต่ละตัวครับ
มีครบทุกอย่างเลย
ทำให้เวลาประกวดเนี่ยเขาจะเสียเปรียบ
ครับ
มีสิบสองรีนาวครับในใบเพชรจะมีสิบสี่แต่ตัวนี้มีสิบสอง
กว่า นะครับ อันนี้เป็นการบ้าน ถ้าเราจะทำวัวตัว
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เอ
นี้ต่อ่เราต้องเลี้ยง
อ พ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีชื่อเสียงเขาจะได้ติด
ให้มากกว่านี้
Register of Renown
อ๋อ
ครับ
คือคือพ่อแม่มีได้รับความนิยมเป็นพ่อแม่ที่ดี
ตัวลำดับนี้
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เป็นความรู้ใหม่ผมเลยนะ ขออีกครั้งหนึ่งนะพี่ ในใบเพชรจะเขียนว่าไงนะ
เอ่อ มันจะมีเครื่องหมายบวกหน้าชื่อพ่อชื่อแม่แต่ละตัวครับ
ครับผม
ตัวไหนมีเครื่องหมายบวก
เขาเป็นวัวยาวผมชอบที่ว่าเขา
คือเขาเรียกว่า Register of Renown ครับ
ยาว
คล้ายๆ legend คือตำนานเนาะ
ตรง
ครับ
นะครับ
อ๋อ ครับผม
เขามีความลึกที่ดีนะ
เนี่ยผู้ชมครับ วัวพวกนี้สักกี่ปีถึง
ความสมส่วนของร่างกายเขานะครับความยาวความลึก
ให้น้ำเชื้อได้ครับ
สองปีครับเริ่มใช้ได้บ้างแล้วครับ
นะครับ แต่เขาก็ขาด
ครับ ผลงานเป็นไปเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ในส่วนของกล้ามเนื้อที่
เอ่อตัวนี้เราเพิ่งออกจำหน่ายน้ำเชื้อเพิ่งออกจำหน่ายเมื่อ
การเลี้ยงดู เหมือนกับตัวกี้นะครับที่
ปลายปีแล้วเมื่อเดือนธันวายังไม่มีผลงาน
เขาจะต้องมีการฟีดอาหารมากกว่า
ยังไม่มีผลงาน
เพิ่งเริ่มจำหน่าย
นี้
เพิ่งเริ่มจำหน่าย
น้ำเชื้อ
อ๋อ
พอวัวที่ขึ้นมาในรุ่นพอเข้าในจูเนียร์แล้ว
เอ่อน้ำเชื้อเขาอยู่ที่หลอดละหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยทำไมถูกจัง
เนี่ยมันจะไปเจอ
ขายราคาเกษตรกร
เจอพวก
โอ
ขายรากหญ้า
อายุสิบ้แปดเดือน
เออ ผมเพิ่งเคยเจอน้ำ
เจอพวกอายุ
เรามา
เชื้อถูกนะ
ยี่สิบเดือน
ครับผม
จริงเหรอครับร้อยหนึ่ง
เจอพวกอายุ
จริงครับ
โอ้
ยี่สิบสองเดือนครับ
คนเลี้ยงได้ไหม
ซึ่งพวกนี้เขามีระยะเวลาใน
อะไรนะ
คนคนเลี้ยงได้เลยไหมร้อยหนึ่งนี่
การเลี้ยงในการดูแลที่มากกว่า
ราคาถูกมากเลย
เออ
นะเพราะงั้น
เราขายให้แบบ
ถ้าเราคิดจะสู้
เกษตรกรจับต้องได้ครับราคา
อืม ราคาไม่แดง
ใช่ครับ
อ่าพี่เชิญตอนนี้ครับ
เราก็ต้องลุย
ราคาน้ำเชื้อหนึ่งร้อยบาท
ครับ
กับวัวพ่อพันธุ์อย่างนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นวัวโครงใหญ่
โว้ ผู้ชมครับ
เป็นวัวโครงใหญ่เป็นวัวที่
ไม่ธรรมดานะทำไมกล้าขายร้อยหนึ่งผมถามก่อน
มีเม็ดสีที่ดีนะมีความยาวที่ดีนะ
สนสนใจเรื่องราคามากเลย
ขายร้อยหนึ่งครับผมว่า
ความยาวที่ดีแต่ว่าผม
อยากช่วยเกษตรกรจริงๆใช่ไหม
ผมอยากให้เขามีความกว้างในส่วน
ใช่ครับ
อืม
ของอก
คือเอาไปพัฒนาต่อได้เลยเนาะ
ให้เขามีความกว้างมาก
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ขึ้นนะ
ฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
เพื่อที่ว่า
เอ่อพรชัยฟาร์มราชบุรีครับ
พรชัยฟาร์มราชบุรีเนาะ
ครับ
อันนี้คือวัวอเมริกันบรามัน
เขาจะได้มีการ
ครับ
ตัวแรก
ชูกล้ามเนื้อ
นำเข้า
นำเข้า
จากด้านหน้ามาด้านหลัง
มีเห็นมีตัวดำๆด้วยนั้นคือ
ให้มากขึ้นกว่านี้
แบงกัสครับ
แบงกัสอ่ะโอเคครับผู้ชมครับนี้ตัวนี้คือแบงกัสนะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวรอชมแบงกัส
ตัวนี้เป็นรองแชมป์
นานๆเราจะเห็นพ่อพันธุ์แบงกัสตัวใหญ่ๆนะครับ
เป็นวัวที่มีความยาวความลึกที่ดีนะเป็นวัวที่
ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่นะ
ใช่
โครงสร้าง
พ่อพันธุ์แบ
ครับใช่
ดีนะกระดูกหลัง
งกัสเนี่ย
แบงกัสส่วนมากเขาจะโครงสร้างไม่ใหญ่
โครงสร้างได้ดีมากนะครับ
หาชมมากนะผู้ชม
เส้นหลังตรงแข็งแรง
แบงกัสมีเลือดร้อยอะไรเหมือนกันไหม
อะไรนะครับ
แบงกัสมีเลือดร้อยไหม
ตากระโหนกตรงไหล่ฟีดดี
นี่ก็เลือดร้อยของพันธุ์แบงกัสพันธุ์แท้มันเป็นวัว
อ๋อ
ข้อเท้าดีการเดินก็ดี
ไฮบริดครับเป็นตัวผสมสายพันธุ์
นะครับ
เนี่ยผู้ชมครับแบงกัส
ถ้าเขาจะต้องเพิ่มนะถ้าเขาจะต้องเพิ่ม
อืม
อันนี้ในกรณีที่จะต้องไปสู้กับตัวบนนู้นเลยนะ
เนี่ยผู้ชมครับแบงกัส
คือเขาจะต้อง
ดูยังไงบ้างสวยพี่อะ
แสดงออกในส่วนของหลัง
เหมือนกันไหม
เออเหมือนเหมือนกันครับการดูวัวเหมือนกันครับ
คล้ายๆกันไหม
กล้ามเนื้อส่วนนี้
โครงสร้างดี
อืม
จะต้องแสดงออกให้
ลำตัวยาวครับ
ครับผม
มากกว่านี้
แล้วก็ลึกมีความลึกของลำตัวครับ
นะเพื่อที่จะไป
อืม
บรรจุ
ชนะตัวนู้นได้
ช่วงสะโพกท้ายลึกบรรจุเนื้อได้
นะครับ
ครับผม
มากครับ
คือหลักๆวัวเนี่ยถ้ามีเนื้อเยอะราคาจะดีถูกต้องไหม
ลำดับสามนะครับเป็นวัวที่ โครงสร้างดีนะเม็ดสีดีมาก
ใช่ครับเพราะ สุดท้ายเขาต้องกินเนื้ออยู่แล้วเหมือนกันนะครับ
นะครับ
อ๋อเออพี่พูดดีนะสุดท้ายเขาก็ต้องกินเนื้อเหมือนกัน
เส้นหลังนะครับ
ใช่
อืม
ลำตัวนะความยาวนะครับ
ถึงพ่อพันธุ์ แต่ว่า
ความยาวของลำตัวนะเส้นหลัง
ผมว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้ได้เลยนะใหญ่มากเลยนะ
ช่วงสะโพก
ใหญ่ใหญ่
หนักกี่ตันพี่ตัวนี้
นะครับ
เอ่อตันร้อยครับ
ทุกอย่าง
ตัน
เหยียบ
ดี
ร้อย
ตาชั่งก่อนออกมา
นะครับ
ครับ
อ๋อให้กินอะไรบ้างพี่
ขาดแค่ว่าคู่นั้นนะ
เอ่อกินอาหารข้นกับฟางครับที่ฟาร์มอะครับ
ก็จูกล้ามเนื้อมาแบบ
พ่อพันธุ์นะครับ
ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่
มหาศาลมาก ซึ่ง
ใช่ครับเมื่อกินปกติ
ซึ่งเราตามเขา
อืม
ครับเขาใหญ่ด้วยเขา
ไม่ทันนะครับ
ใหญ่ด้วยโครงสร้างของเขา
อันนี้ก็คือ
ใช่และพันธุกรรมของเขาครับ
ครับผมไม่ได้ใหญ่เพราะอาหารเนาะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คืออาหารครับ
ส่วนหนึ่ง ครับผม
การติดต่อขอบคุณครับ
อืม ไหลกว้างไหมพี่ตัวนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับ
บ้าง แต่อายุเขายังเพิ่งสามปีครึ่งเองครับตัวเนี้ย
กรรมการนะฮะแล้วก็ผู้เข้าร่วมประกวด
อายุสามปีครึ่ง
ในโอกาสนี้ครับ
ครับ
สักกี่ปีถึงเต็มหนุ่มครับพวกนี้
ขอกราบเรียนเชิญท่านอยู่ลำดับ
ห้าปีครับห้าปีโครงสร้างเขาจะออกเต็มที่แล้ว
ห้าปี อ๋อ
คุณหมอกิติเนตรกปุ
เขาจะออกข้างแล้วครับตอนนี้เขาจะเริ่มออกข้างออกข้าง
ท่านคุณหมอกิติเนตรกปุจินนะครับ
ครับ
เรื่อย
ได้
ผม
ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับ
คือเมื่อกี้เนี่ยวัวมันกินอยู่ผมคิดว่ามันจะฟุดฟัดฟุดฟัดเนาะ
ผู้ประกวดวัว
ๆครับ
มันมันมันโมโหแต่ไม่นะ
รุ่นโคสาวด้วยครับ
ไม่ไม่ครับ
อ่าเขานิ่งมากเลยนะ
เชิญเลยครับท่าน
ครับ
นะ
อืมฝึกยังไงบ้างพี่วัวพ่อพันธุ์นี่
ผมก็ฝึกตั้งแต่เล็กผมก็จับมัดแล้วก็ผูกแปรงขนกาวจัดเหมือนพวกวัวประกวดนะครับ
รองชนะเลิศอันดับสองรุ่นโคสาวนะครับ หมายเลข
อ๋อ
เจ็ด
ทำเหมือนกันอย่างนั้นเลย
หก
นั่นผู้ชมครับฝึกเหมือนกันอย่างนี้เลย
ใช่
วัวชื่อมิต
อ๋อ โอเคครับอันนี้น้ำเชื้อขายไงครับ
รสุรินทร์คุณบุญเกียรติฟาร์มติ้ง
เอ่อหลอดละร้อยห้าสิบบาทครับ
หลอดละร้อยห้าสิบบาท
เชิญเลยครับพร้อมทีมงานเลยครับ
ครับชุดหนึ่งพันห้าสิบสองหลอดครับ
ชุดหนึ่งพันห้าสิบสองหลอด
แบ็คเพร์ลพีสี่เก้าหก
พ่อชื่อ
ครับผมอ่าโอเคครับผู้ชมครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ถูกตาต้องใจมากๆเลยครับ
โมลิโน มิสเตอร์มิจูอิน
อันนี้เป็นแรงกัสเหมือนกัน
สุรเชษฐ์ประกวดทีมท่าน
อันนี้เป็นแบงกัส
ปลดเกษียณ
อายุประมาณสิบเดือน
ไปแล้วถึงหกปี
สิบเดือน
ครับผม
อันนี้ลูกของอะไรพี่
ลูกของ ที ซี เอฟ Sleep Easy ครับ
หกกี่ ปีแล้ว
เป็นวัว
อ๋อ
วัวน้ำเชื้อที่เรานำเข้ามาครับ
ผม ดูหน้าเหมือนคน
ครับผม
กับแม่ที่ฟาร์ม
หกสิบหกปีนะ
อืมข้อดีของมันมีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้
หกสิบสี่ปีนะหัวหน้าของพี่เก่าผมสมัยท่านเป็นปลัดอำเภอศรีขอรภูมิ
กล้ามเนื้อเขาเยอะมากเลยตูดเขาสวยมากกล้ามเนื้อที่ตูดเขาจะ ออกเยอะมากเลย
ตุดผายเลยเนาะ
อยู่ด้วยกันนะ
ใช่ครับเขาเป็น
อ๋อ
เดินไปก็ต้องมือไหว้ผมก็ดูเหมือนผมอาวุโสกว่าไม่รู้ว่าสี
วัวที่เนื้อเยอะครับ วัวที่เนื้อเยอะ
วัวเนื้อเยอะ
ผมผม
แล้วก็ยาว
ผมสีดอกเก่า
ยาว
เอาขอเชิญครับ
ราคาตั้งไว้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เราจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เป็นแบงกลัสเลือดร้อย
ท่านเจ้าของวัวนะ
สามารถเอาไปต่อยอดได้เลยใช่ไหม
จากใน
ใช่ครับเอาไปใช้คุมฝูง
เพียรฟาร์ม สุรินทร์กุมคุณบุญเขียน
ได้เลยครับ
ครับผม
ฟาร์มแอนด์ฟิตติ้ง
แล้วตัวนี้ล่ะพี่
ตัวนี้
คุณติ้งนะคุณติ้ง
เป็นแบงกลัสเหมือนกันเป็นลูกของพาราดินครับเป็นพ่อพันธุ์ที่เรานำเข้ามา
และลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลรองชนะ
อืมแตกต่างยังไงกับตัวนั้นบ้างครับ
เอ่อ
เลิศอันดับหนึ่งรุ่นโคสาวหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด
ตัวตัวนี้เขาจะจะ จุดเด่นเขาเลยคือจะยาว
วัวชื่อ
ครับผม
แต่เขาเนื้อเขายังไม่ไม่มาเพราะผมเพิ่งจับขึ้นมาเลี้ยงจับมาอะไรครับ
มิส เพชรไพลินจากอาจฟาร์ม
อ๋อแต่ตัวนั้น
ยังไม่อ้วน
ศรีสะเกษคุณผู้
อ้วนแล้วเนาะ
ใช่
เนื้อมาเนาะ
อาจฟาร์มพ่อ
ใช่เดี๋ยวต่อไปเขาจะ
หนัง
วัวตัวนี้มิสเตอร์ที
มาตัวนี้สันหลังเขายาวมาก
เอฟ สองสามสองแม่มิสเพชร
อืมอันนี้แพงกว่านี่แพงกว่า
ราคาเท่ากันครับตัวผู้อายุรุ่นเดียวเราจะขายตาม
ราคาเท่ากัน
พ่อมิสเตอร์
อายุครับ
พีเอฟ สองสามสองหรือปอร์เช่นะ
อ๋อ ครับผม